โอ้เป็นฮับบ้าบับบ้าที่เล็กจังเลย ส่วนฉันมีลูกกวาดขนาดกลาง โอ้โห ว้าวนี่เป็นเจลลี่กับลูกกวาดมิ้นท์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เห็นมะ แล้วเธอได้อะไรกันเนี่ย เข้าใจแล้วนะว่ามันเล็กที่สุด แต่ว่าฉันได้เริ่มก่อนนะ อืมอร่อยจังเลย และยังเป่าลูกโป่งได้ด้วย เจ๋งอะ โอ้ยก็งั้นงั้นแหละ งั้นฉันเป็นคนต่อไป ไปกันเลย หยุดนะ ให้ฉันเป็นคนต่อไปดีกว่านะ เฮ้ย เออก็ได้ฉันยอมให้เธอนะ ขอบคุณนะเคนนี่
Mmm, yummy.
งั้นก็ไปลองกันเลย ว้าวอร่อยจัง
Mmm, yummy.
โอ้เย็นมากด้วย ดูเหมือนว่าฉันมีพลังวิเศษแบบใหม่อะ ลมหายใจน้ำแข็ง เจ๋งจังแต่ว่ามันเริ่มหนาวแล้ว หรือได้ช่วยด้วยฉันหนาว ขยับไม่ได้ ฉันคิดว่าฉันทำเกินไปขอโทษนะเพื่อนๆบะหมี่ชีสที่เล็กจิ๋วอะ โอ้โห แอชลีย์โชคดีกว่า ใช่แล้วและฉันก็ดีใจมากด้วย อะไรกันเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยโชคลมทับ โอ้ เขาจะกินบะหมี่ไหมนะ อืมงั้นเธอเริ่มก่อนดีกว่า ได้เลย อืมกลิ่นหอมจังเลยอะ วิธีการกินที่ถูกก็คือใช้ตะเกียบ อะไร ทำไมไม่มีเส้นออกมาเลย โอ๊ยพอกันที กินแบบนี้ก็ได้ อืมอร่อยจัง เออฉันไม่เป็นไรสาวๆฉันแค่ฝันโอ้พระเจ้านี่ไม่ใช่แค่ฝัน ฉันได้บะหมี่ถ้วยยักษ์เห็นป่ะเห็นป่ะใจเย็นๆนะ ยังมีเวลาให้ตื่นเต้นอีกเยอะตอนนี้ถึงตาฉันกินแล้ว มาลองกัน โอ้โห ฉันไม่คิดมันจะอร่อยขนาดนี้ สุดยอดไปเลย เอาซอสมะเขือเทศไหมเพื่อน แบบนี้อร่อยกว่า อืม เส้นชีสมีรสชาติที่สุดยอดไปเลย ฉันไม่อยากทำให้มันเสียรสชาติ หมดแล้วเหรอ โอ้ยแล้วใครต่อ ถึงตาฉันแล้ว เย้ ไม่เอาหน่อยสาวๆฉันแค่ดีใจจนอยากเต้นนะ ทีนี้ก็มาสนุกกันต่อ เพิ่มซอสมะเขือเทศเยอะๆให้ได้มากที่สุด อืม นี่แหละความสุข ฉันฝันถึงเรื่องนี้มาตลอด และก็ฉันไม่ได้มีแค่ส้อมธรรมดา แต่เป็นส้อมที่สามารถม้วนบะหมี่ได้เร็วสุดๆ สิ่งที่ต้องทำก็แค่อ้าปากกิน มือทั้งสองจะช่วยฉันเอง ฮะ ฉันมีความสุขจังเลย ฉันไม่เคยกินอะไรที่มีความสุขเท่านี้มาก่อน วิเศษไปเลย ฉันว่าเคนนี่เป็นบ้าไปแล้ว จริงด้วย หยุดได้แล้วนะ นี่มันวิเศษมาก โอ้ หมดแล้วเหรอ เราจังเลย ฉันเพิ่งเริ่มเองนะ โอ้ย โอ้สาวๆพวกเธอตลกจัง โทษทีนะฉันเพลินไปหน่อยอะ เออ นั่นเป็นของฉันนี่เองเอามา โอ้ พวกเธอคงไม่ว่าฉันจะกินให้หมดนะ เด็กผู้ชายก็เป็นแบบนี้ ฮะ โค้กน่ารักจังเลย ใช่แล้ว มันทำมาจากเยลลี่ เจ๋งจัง โอ้โห นี่มันน่าเหลือเชื่อไปเลย ฉันโชคดีจริงๆ เออ ส่วนของฉันแทบจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำ เพราะมันเล็กมาก แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอ่ะ อืม สุดยอดไปเลย ฉันจะมีความสุขกับทุกคำที่กัด โอ้ใช่ นี่แอชลีย์ ของฉันนะ เออก็ได้ ฉันยังมีโค้กขนาดกลางอยู่ และฉันสามารถทำทุกอย่างที่ฉันต้องการได้กับมัน ก็อย่างเช่นหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ หั่นต่อไปเรื่อยๆจนเป็นชิ้นเล็กๆ ฉันคิดได้เจ๋งและใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็มาลองกัน อืม อะไรกันเนี่ย ฉันไม่เคยกินเยลลี่ที่มีรสชาติแบบนี้มาก่อนเลย มันอร่อยมากๆ ฉันชอบ นี่เคนนี่ นายมาทำอะไรเนี่ย โอ้ยเข้าใจแล้ว โอ้ย นายก็กินไปแล้วไง อืม นี่มันวิเศษไปเลย เป็นเยลลี่ที่สุดยอดมากๆ ฉันอยากกินให้หมดให้หมดไปเลย เจ๋ง ในที่สุดฉันจะได้ลองแล้วซุปเปอร์เมกะโค้กของฉัน ก่อนอื่นก็มาลองชิ้นบน โอ้ใช่นี่มันน่าทึ่งมาก
Yahoo!
เอาล่ะเพื่อนๆได้เวลาเอาฉลากออกแล้ว ว้าว นี่มันตลกจังเลยเด้งดึงเด้งดึง และข้างในก็สุดยอด โค้กนี้มันใหญ่มากขนาดแก้วที่ใหญ่ที่สุดยังใส่ไม่ได้เลย โอ้ แต่ไม่เป็นไรนะ ตอนนี้ฉันจะละลายมันด้วยไดร์เป่าผม เออใช่ น่ากินจังเลย อยากลองเร็วๆแล้ว โอ้โห ฉันคิดว่ามันยิ่งอร่อยยิ่งกว่าเดิม ทำกันต่อ พูดตรงๆนะ ฉันว่าเป็นเครื่องดื่มที่งดงามมาก เสร็จแล้ว ว้าว ทีนี้ก็ได้ลองสิ่งที่เราทำมา โอ้โห หนักจังเลย โอ้ใช่ นี่มันอร่อยกว่าเดิมจริงๆ ฉันคิดถูก เราก็อยากกินเหมือนกัน ใจเย็นก่อนทุกคนออกไป เฮ้ย ไม่ได้กินเลย โอ้โห เธอเจ๋งมากร็อกซี่ ดื่มรสเดียวหมด ก็มันน่าทึ่งมากนี่
Mmm, yummy.
นี่อย่าแม้แต่จะฝันนะ อย่างเซ็งอะนี่เป็นลูกกวาดที่เล็กที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย ส่วนฉันมีลูกกวาดถุงขนาดกลาง และฉันก็มีความสุขมาก โอ้โห ฉันได้ถุงที่ใหญ่ที่สุดมา นี่มันสุดยอดไปเลย แอชลีย์เธอเริ่มก่อนนะเฮ้ยก็ได้ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ฮะ ดอกไม้จิ๋วของฉันชอบไหม เท่านี้ก็หมดแล้วอะโอ้ย โดนหัวฉันนะ เอาล่ะ ได้เวลาของดอกไม้ไฟที่แท้จริง อืม ดูสิ มันเจ๋งมากเลย ลูกกวาดป๊อปฉันชอบมาก อยากรู้ว่าจะเป็นยังไงถ้าเททั้งถุงใส่ปากอะ เอาล่ะ เตรียมตัวให้พร้อม ตอนนี้แหละ โอ้ ฉันคิดว่ามันมากเกินไปแล้ว โอ้ย ไม่นะ ไม่เอาแบบนี้ อ๋อ รีบหลบแล้วทุกคน รีบหนี แม่จ๋า มันเยอะเกินไปแล้ว โอ้ย ทุกคนยังมีชีวิตอยู่ไหม เมื่อกี้เดือดมากเลย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา บอกพวกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอชอบ challenge รอบไหนมากที่สุด แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ บาย